เล่นหน่อยจ้า
โอ้ตัวเปิดพระนครไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรหน้ามึนเลยสัตว์แม่งยืนอยู่ในพุ่มตั้งนาน ฟอเรนแตกวะเนี่ยเย็ดโด
เล่นเล่นกูแล้ว นั่นแหละ
ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ฟาริโน่ jungle นะครับผมมา ไหนๆก็น้องๆชวนกินน้ำวิเศษนะครับผมเฮ้ยพี่เมา <laughs> วันนี้ดูเลยดูอาการคนเมา <laughs> นะครับผม ก็กดตามให้พี่ด้วยนะนะครับผมก่อนจะดูคลิปนะครับผมอ่าไม่กดก็ดูได้เหมือนเดิมแหละ <laughs> นะครับผมแล้วแต่คนจะกดเลยนะครับผม ขอแค่ให้ดูนะครับผม นะเกมนี้โดนน้ำวิเศษไปแม่งน้ำท่อมกับหงตีกันตายหาแล้วมั้ง <laughs> นะครับผมโอเคครับผมมาดูกันเลยนะครับผม โดโดโดจะลำให้ดูวันเนี้ย เฮ้ย นานๆจะหลุดทีฟอร์เรนเนี่ย เอาไม่ได้ยับในเกมเนี้ย นี่ไม่รู้นะเขาเขาหรือพี่จะยับนะครับผม อืม ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่ คุยอะ
ตอนแรกเพื่อนชวนกินเอาไปเอามา
กดคุยอยู่นะ
กลายเป็นสาวชวนกิน <laughs> พี่ละงงสาวกินน้ำท่อม <laughs> นะครับผม
เอาดิเอานกดิเอานก
เฮ้ยเหี้ยที่หาแล้ว
ใจเย็นบนอ่ะเดี๋ยวพี่ไปแป๊บฟาร์มแป๊บนึง
เก้าเปล่า
เฮ้ย
ไม่น่าเสียฟิกไม่น่าเสีย
เก้าเปล่า
ไม่ได้สอนเดินเกมนะครับผมวันนี้
ฟิกแล้วไม่น่าเสียฟิกแล้ว
นะ
ทำไม
เฮ้ยมันตีมันตีมังกรตีมังกร
เวลสี่แล้ว
ทำไม
มามา
มันตีแม่งดิ
ฟันกูเอาเอาเอาตายไหม
เข้ามาดิ เข้ามาเลย ไปไหน
ตายไหม
ไปไหนอุ้ยไม่ตาย เออสวย
ตีดอกสุดท้าย
เออ
ไม่ได้เรียกร้าน
เขาเรียกร้าน
อย่าเล่นโง่โห
<laughs> เฮ้ยย้อนย้อนย้อนนะแหลมอ่ะย้อนนะแหลมอ่ะย้อนนะแหลม
ย้อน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 เฮ้ยย้อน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 
อืมฟิกเกอร์ เฮ้ย ใจเย็นเลยน้อง อยู่ในป้อมไปมึงอ่ะ นออกมา
ในป้อมแม่งเลยเที่ยงนี้มีป้อมป่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช้ไปแล้ว
เฮ้ยในป้อมเลยเหรอเฮ้ยหลังหลังไอ้เหี้ยหลังโดนเนี่ย คิวเลนเนี่ย กูจะเอาเขาคิวเลนนี่ เดี๋ยวดักกันขากลับ
เจอแวนเวทกูไอ้สัตว์ร้องทั้งตัว
มันต้องมาน่ะมันต้องมาคิวเลนน่ะ <laughs> surprise motherfucker ไป ถือเหรอถือเหรอถือเหรอต้นเกมถือเหรอไม่มีจอเกาะ
เฮ้ย นึกว่าไม่ตาย
เอายังไงรักเพื่อน ไม่อยากตายอย่ารักเพื่อนไอ้น้อง ไป เดี๋ยวย้อนใจเย็นอีกสี่วิของครูดาวอยู่รอดไปนะมึงอ่ะ ลากสิมิติใหม่แห่งการนอนไอ้น้อง triple kill
แวนในป้อมแวนอยู่ในป้อม
ไง
ไอ้เหี้ยอาเรนเฉย
แวนไม่เอา
สองนาที triple kill
เลย
อาเดินไปเดินมาครึ่งหลอดแล้ว
ไปเดี๋ยวเกมนี้จัดแน่หนักเลยเข้าฟ้าต่อเลย
ยันครึ่งหลอดเลยนะ
ไปไหนจ๊ะคิวเรียน
ชุดหนึ่ง
คิวเรียนอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้จะ
คิวเรียนไม่กล้าแล้วเว้ย เอาเอาเอาดิเพื่อน อืมก็เอาแล้วสิเพื่อนยังไงไป เอาไหมล่ะเราอ่ะอุ้ยอุ้ยปอมยิงปอมยิงอุ้ยอุ้ยจะแตกจะแตกจะแตก <laughs> ไอ้เหี้ย นี่มันพลังแห่งน้ำท่อมแหม มันมันมันเกมนี้มัน
เดินจิ้มเล่น
มันหายหมดตี้นะ
ใจเย็น หายหมดตี้แต่กลัวพี่ปะโถ เฮ้ย
จานมาสนิทหน่อย
ผนิตเหรอได้ นี่กดใส่บัฟแดงเลย <laughs> นะครับผม เออมันก็ตีไปดิ มังกรน่ะผนิตอะไรเล่า
มาเติมบนแล้ว มังกรจะเกิด
โบเคนสเปียร์นะครับผมนี่แหละเจาะตัวบางนะครับผมที่พี่เคยอธิบายไว้นะครับผม เจาะแรงมากเนาะเจาะพวกเอ่อดาร์ซี่กับยอนเนาะเกมนี้ดูเอานะครับผมว่าเจาะแรงไหมดาร์ซี่ เอ่อยอนคิวเลนแล้วก็อาเลนนะ
บน
เอาเล่นไม่เล่น
ครับผมเนี่ยออกทีเดียวคุ้มนะ
เฮ้ย
เอ้ยมามามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ครับผม ยังไงอ่ะอืม อืม
เนี่ยเนี่ยมันมันได้นะทำตีนั่นอยู่อะ
อยู่หน้าป้อมมึงอ่ะอืมอืมอืม เอาย้อนหวัดดี
ย้อนขอล้างหน่อยแล้วกัน
<laughs> ฟิกเกอร์แล้วไป เอาเอาเอา
ถ้าเล่นกดกันบ้านก็
ฟิกเกอร์รวบโอ้โดนคอ ยังไงนะเพื่อนไปมึงอ่ะ เอาดักซี่รักเพื่อนเหรอจ๊ะ
เฮ้ยระวังนะเคเลนไหล
มิติใหม่แห่งการนอนพนิกใส่หัวไป <laughs> ที่มันเคี้ยว
โอ้โห
อีกแล้วอ่ะดิอีกแล้วเนี่ยสี่นาทีจะเจ็ดคิว้ปะโท
โอ
เกินไปหรือเปล่าวะฟาเรนอ่ะ
ทีนี้ก็เลย
ไม่ต้องเล่นคิวเลนพี่บอกเลยเกมเนี้ยไม่ต้องเล่น นะครับผมพี่ไม่ให้เล่นแต่เกมเกมเนี้ย ของพี่ขึ้นในเกมเนี้ย แบนฟอเรนห้าตาติดเลยมึงแบนทำไมเนี่ยฟอเรนไปฆ่าพ่อมึงได้ไงไอ้สัสเฮ้ย
พี่กูกูกู
เฮีย
มา
มัวแต่คุยอยู่โทษ
น้อง
เดี๋ยวหัวโยกเอา เอามาละเราอะเอาคิวเลนวันนี้เพื่อนยากบอกเลยมึงรอดยากเกมเนี้ยไป
มา
Surprise!
อ้าวไปไหนนะจ๊ะดาร์ซี่เพื่อน ไปมิติใหม่แห่งการนอนนะครับผม double kill <laughs> เกมนี้กูบ้าแล้วใครก็ได้อะเกมเนี้ยกูบ้าแล้ว
เติมบนหน่อย เกินไปหรือเปล่าไอ้เชี่ยแม่งยิงเลนคู่กัน
พี่กำลังบ้าแล้วเกมเนี้ย
ชิวชิวเหี้ยเดินจิ้มเดินจิ้ม
เอ๊ะ อืม
มาเดี๋ยวผ่านมาดิ
ยังไง
เจ็บ
ยอน
เจ็บนะเจ็บนะ
ยังไงพ่อหนุ่มรูปรอ
ได้ได้ได้ ไม่มีปิดป้อมไม่มีปิดป้อมอะไรเลย
เอา
พี่ส่งกลับบ้านไม่ต้องวาร์ปนะครับผม
เอากูบ้า เอากูบ้าละเหี้ย
เว้ย มันเดือดเกมนี้มันเดือด
โชว์
ไม่ต้องเล่นแต่คิวเลนนะจังหวะเนี้ยเอา
ปลา
เดินเล่นแล้ว
เอาเอาเอาบัฟแดงมีใบอนุญาตยัง
เดินเล่นแล้ว
มีใบอนุญาตยังยังไงล่ะดักซี่ไปไม่ต้องวาร์ปนะครับผมส่งกลับบ้านกันทุกคนนะ
เดินร้อนแล้ว
ได้รับ buff กันทุกคน พี่มี buff ใหม่มาฝากนะครับผม buff น้ำท่อม ไม่ต้องวาร์ปกลับบ้านนะครับผม
พี่โทษเลยไหนครับผมโหดเกินไปโหดเกินไปละ
<laughs> โหดเกินไปละ เสียงรวมพูด
โอ้โห
รวมมึงไม่รู้หรอกพี่โดนอะไรมานะครับผม
มาว่ะวันนี้ฟอเรนมาว่ะ
มาดิวันเนี้ยเกมนี้มาอยู่แล้ว เว้ย
ข้างหลังอยู่เลย
เกมนี้พี่โหดเดี๋ยวพี่แบกเองเกมเนี้ยไปแจกเลยพวกมึงอ่ะคนคนละตัวเลย
แล้วมันสองตัวอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่เห็นเพื่อน
นะเดี๋ยวพี่แบกให้ดูเกมเนี้ย เว้ย
ไอ้สัส
ความรู้สึกเก่าพี่มาแล้ว นะครับผม
ตีมังกรอ่ะ
เอาเอาคิวเรน มึงจะเอามาละเอเลนโอ้โห
มันไม่พาเรียน
แทง
อันติวืดยังไงอะต่อได้นะต่อได้นะเราอะอุ้ยโดนดึงโธ่
อยู่ได้ป่ะเลนโคตรแรงเลย
อุ้ย ดักซี่ดึงขอบใจมากถ้าไม่ดึงกูตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยแป๊บกลับบ้านแป๊บ ใจเย็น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  อย่าเพิ่งบอกใจเย็นน้องเพียวดาก่อน
แม่งวิ่งมาเลนกูแล้วเพิ่งบอกสลับไอ้สัส
ย้อนอยู่ในพุ่มเอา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 บับแดง
ของแม่ง
เอาบับแดงเหรออืมมีใบอนุญาตจังเราอะบับแดงพี่อะเนี่ย <laughs> ยากคิวเลนเกมเกมเนี้ยร้องไห้แล้วมั้ง
อืม
เอ๊ะ เออ ล่าง ขนาดนี้เลยเหรอล่างอ่ะหึ
นี่คือเรื่องข้างหลังแม่ง
หึ ไปไหนจ้าคิวเลนหึ หึหึหึอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อืมเปิดแมปยังไม่มาปะโท เฮ้ยมังกรนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องมังกรนะเว้ย เฮ้ย
เออ ไป
เดี๋ยวพี่กันกลางเองแบบมังกรนู่นอ่ะ มันใช่หน้าที่กูไหมเนี่ยมากันกลางเนี่ยนะครับผมแทนแทนแทนที่จะให้เมียดวิ่งมาเนาะ <laughs> ตัด
จิ้มย้อนไป
กูคิดอะไรอยู่เนี่ย นะครับผม
เออ
โธ่มีพานิกไม่ไปตีมังกรเดี๋ยวโดนลัดเอานะ
เฮ้ยฟอเรนเกินไปเปล่า
อืมไม่เกินไปหรอกปกติพี่ก็ถ้าพี่เมาพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ปังเหี้ยแพ้
พี่ก็มั่วอย่างนี้แหละนะครับผม
เฮ้ย
ฟาเรนมันเป็นตัวที่แบบว่า
เฮ้ยเอามันเลยเลยฟรีได้
เข้าไปในวงไฟแล้วมันก็จะมั่วมั่วมั่วนะครับผม
เพื่อนมาเติมเพื่อนมาเติมเพื่อนมาเติมแล้ว
เฮ้ย เอ้ยมันรู้พี่อยู่บนบวกล่างกันหมดเลยอ่ะ
ก็มีล้างทุกอย่าง
อ้าววันเดยอนขาป้อมมาจังหวะเนี้ยไอ้
หลังไป
มิติใหม่แห่งการนอน เอ้ยยอนนอนกอดป้อมมา เฮ้ยเก็บศพยอนหน่อยดิสงสารยอนมันอะนอนคนเดียวแหละ
ผมไม่เคยล้างเพราะเหมือนกัน
<laughs> นะครับผม ไม่ต้องเล่นเกมเนี้ยพี่บอกเลย เอาเอาเอาปลาดักกับจังหวะเนี้ยไปไหนจ๊ะฟิกเกอร์เหรอฟิกเกอร์เหรอ อันตีเข้าไปโอ้เก็บดอกผิดดอก โอ้โหวืดอีกขอถอยเลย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  ไอ้เหี้ยอันตีเก็บผิดดอกขอโทษ อืม
เอ็นเอ็นอยู่เอ็นเอ็นอยู่ในพุ่มขวา
ถ้าเก็บโดนเอาเอาเอา
ตรงเนี้ย ไปแล้วไปแล้ว
เดินจุกดักซี่
โลกกับ
อีดอก
จิ้ม
เบียดแดงเลยเลยเบียดแดง
เอาอันเลนอันเลน ปาดักกับจังหวะเนี้ยเอาจุกอีกทำให้กูดูแย่สองตัวมึงเลยมึงไม่รอดแล้วมึงอะ ข้อหาเดินกวนเตีนไป เว้ยเอาเอาต่อไหมเราอะต่อไหมเราอะ เว้ย ไง หนีหัวสู้หัวสู้เนียนฟอร์เรนเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเล่น
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเล่นได้ไหมเนี่ย
ตายซะตายซะตายซะ
เล่นได้ไหมเนี่ยเปิดให้พี่หน่อย พี่ขอร้านละกันไป
ไป
เฮ้ย Legendary อีกแล้วเฮ้ยสิบห้า kill แล้วเหรอลืมดูเนี่ยเก้านาที <laughs> นะครับผม buff แดงมันต้องเล่นนะคิวเล่นนะจังหวะเนี้ย ไม่ต้องเล่นนะเกมเนี้ย เอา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 มาดิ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 
เฮ้ย ฟอเรนกู คิวสูงว่ะ
มาดิ
มึงคิดว่าไงคู่หูดูโอกับ
เว้ย
เตนกูวะ
ของพี่ขึ้นนะเกมเนี้ย เวทได้หมดเลยน้องเออสวยเมดน้องรักเวนไป ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเอาเอาเอาไปละเอาไปละ นี่กลัวไงกลัวจัดไง เห็นชื่อไงโปรฟลอเรนติโน่ไงกลัวจัดไง เอ๊ะ หนักครับผม จัดต่อเลยเวทยาวเกมเนี้ย ดาบแดงไปเลย ฟิเลียทูตนะครับผม มามาใครมากูใส่หมดอะมามึงเข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิเพื่อน เอาแล้วสิเพื่อนหยอดฟิกไม่เป็นไร แทงก็ได้วะ ไปไหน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  เอ๊ะ เอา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 นี่ไม่ถึงมีอันตีตายนะดักซี่เมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเจออยู่ฝั่ง
อย่าห้าวกับพี่ นะรักชีวิตอย่าห้าวกับโปรฟลอเรนติโนพี่นะครับผม เอาเป็นเอาเป็นล็อกคิวดีกว่านะครับผม
เบาใจเบาๆครับผม
เอาเอเลนมาดิเอเลนไปไหน นี่ตีคีบไม่ถูกปะกี้ปะโท ลิ้นรัวละลิ้นรัวละ
ขาว
น้ำท่อมทำลิ้นนะครับผม
เครียดนะ
ตก นั่นแหละ
โยกโยกโยก
ดาต้องปล้น
โยกล่างเลย โยกล่างเลย บนเห็นพี่ไปเมื่อกี้มันไม่ได้ไปแล้วเนี่ย เว้ยกลัวไงกลัวมันกลัวจัดไงเอาเอาเอามีหน้ามีหน้ายังไงนะเพื่อนสองวิไป
อืม
ฟิกเกอร์ก็ไม่รอดจังหวะเนี้ย อุ้ยอุ้ยย้อนย้อนย้อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยฟอเรนเกินไปเปล่าหน้าเดินมาดิหน้า
อืมร้องฟอเรกันไปเปล่าเองไม่รู้หรอกพี่โดนอะไรมา <laughs> มีคนดูเท่านั้นที่รู้ว่าพี่โดนอะไรมานะครับผม
เยอะ
เอาเอา
เยอะเยอะ
เอา เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เคลียร์บนแป๊บนึง กลัวไงเจ็ดคิวไงทีมตรงข้ามเจ็ดคิวไง ไงพี่เดินเกมยับหรอเกมนะ แหม แป๊บนึงแป๊บ เฮ้ยเก้งเก้งโอ้โหอย่าเคลียร์คลิปดิพี่ดักอยู่ปะโทไม่ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์ไปคลิปชนกันเออ <laughs> คิวเลนสวัสดีคิวเลนเดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้านไป สองร้อยสี่สิบบาทสำหรับคิวเลนนะครับผมต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะ เอ๊ะ แป๊บแป๊บใครหลุดไปอีกเดี๋ยวต้องมีคนหลงมามั้ง
เอานิดหนึ่ง กูโคตรแรงเลย
เอ๊ะอะไรแป๊บ
แม่งโดดมึงอะ
อืม แป๊บนึงใจเย็นครับท่านผู้ชมเงียบๆนะ
ปังโอ้ไม่โดนเลยแต่ถอยเลย
เงียบๆนะมันต้องมีคนมา
จะโดนกูด้วยเรียบร้อย
มาดิ
อืมยอน อืมอืมเราจะอันติปะโทถือว่าโชคดีไป
โอ้ยเหี้ย เปิด
เสียสละเพื่อแครี่
ไม่เคลียร์คีบว่าย้อนเมื่อกี้เนี่ย อืมรู้มากก็เราอะรู้มากนะมันมีคนอยู่ในพุ่ม
กูฟอเรนฟอเรนเข้าไปได้ไอ้เหี้ย
มีการป้อมมีการป้อมอยู่มีมีการป้อม
โอ้
เอาตีป้อมเลยเดี๋ยวพี่ยืนค้ำให้
โตตามสกิลดิ การ
เดี๋ยวพี่ยืนค้ำให้ตีป้อมเลยเมด
สิบสามสิบ
ยอนนี่มัน
เฮ้ยมีหากูแล้วกูแล้วอยู่อยู่อยู่
อืมมันน่านักไอยอนเนี่ย นี่จะชิงคีปเอาดีไหมเนี่ย ตอดเลือดเราเนี่ยเอาสามสิบบวกกันแล้วเน่งใจเย็น เอ็งเอ็งห้ามจบบ้านดิพี่จะเอาสามสามสิบคิวเอ็งห้ามจบบ้านดิ
เปิดทางฟอเรนหน่อยเปิดทาง
ดูน้องๆดูขาป้อมมาจังหวะเนี้ยดูน้องๆไม่มีเปิดแมปไม่ไป เว้ย สองวิจังหวะเนี้ยงงงงเข้าป้อมแบบสองวิก็ออกมานะครับผม
เวียนวันพัก
นี่มันคือพลังของน้ำท่อม <laughs> อุ้ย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 เอาเอายังไงอะเอาดิ เข้ามาดิ ชิงคีไปดูเข้ามาดิ
มีล้างมีอันตินะมีอันติมีทุกอย่างเลย เนื้อแต่ไม่มีกันป้อมทุกอย่าง
รอคลิปก่อนเข้ามาดิสองตัวมึงอะ เข้ามา มาดิ
ยังไง
แรงวะ
เอ๊ะไม่มาวะ
เดี๋ยวดิ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟอเรนยังไงฟอเรนแตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตก
ฟอเรนแตกปะเนี่ย
มีล็อกคิวมีล็อกคิว อื
ฟอเรน
มมันน่านะ
ฟอเรนหนึ่งสามปะเนี่ย เลือดโลต้องถอยก่อน
แป๊บ ไม่เอาดาร์ก มังกรไม่เอาจังหวะเนี้ย เดินบวกอย่างเดียวนะครับผม สิบเก้าคิวไปแล้วตอนเนี้ย โยกแป๊บนึงโยกโยกแป๊บนึง เน่งโชว์พี่หน่อยดูหน่อยดิ โชว์พี่ดูหน่อยดิไป โชว์พี่ดูหน่อยดิย้อนเดี๋ยวย้อนก็มาเนี่ยนั่นไงไป อ๋อ
อ๋อฟิกเลย
พอไอ้เหี้ยจบละไอ้เด็กไอ้เด็กเหี้ยสเต็ปเหี้ยอะไรวะ
ก็เท่เลยไอ้เหี้ย
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยกครับฟิกเกอร์โยก
เฮ้ยอาเลนอยู่ในพุ่ม โอ้โห
เฮ้ย
เออสวยกดแข็ง
หายแล้วกู
ยังไงล่ะเพื่อนเอเลน
จ้า
อู้แล้วตีตัวหลังทำไมล่ะลูก คิวแลนเนี่ยไป
ไอเกิดพระนครนี่ไอ้เหี้ย
ย้อนฟิกเกอร์ไงอะไงอะคิดว่าป้อมช่วยมึงได้เหรอไป
ไอ้เหี้ยโคตรหน้ามึนเลยสัตว์ก็ยืนอยู่ในพุ่มตั้งนาน
อีกตัวหนึ่งนะครับผม
ฟอเรนแตกปะเนี่ยเยดโด เอาเรื่องว่ะ
อ่า ไง easy man เอ้ยอย่าเพิ่งจบบ้านดิ พี่จะเอาให้มันครบสามสิบคิวเนี่ย
แล้วอีกที่มันก็คิวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรา
โอ้โหตีป้อมไปแล้วโอ้โหเฮ้ย
จบ จบดิ
จบเลยไอ้เหี้ย
อืมร้องมีร้องร้องหนึ่งอัตรานะครับผม
โอ้กูกำลังจะฝากช่องเลยนะเอ้ยรีบตีไปไหนวะ
<laughs> ก็ โอเคครับส่วนใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะ
อ๋อได้คลิปแล้ว
พลังแห่งน้ำท่อม
อ๋อตั้งแต่ทีวี ก็มึงจะกดโชว์
ก็บ๊ายบายนะครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะ รักนะ
แล้วทำไมในโลกก็จะมีอย่างเดียวมีซ้ายวางเนี่ยมันขับอะไรกันพื้นเนี่ย